กลายเป็นคัสซิ่งแล้ว ตรงนี้ไปไหน ตรงนี้จะไป
เลียบทางรถไฟ
ข้าง ทางเรียบ ทางรถ
ทางเลียบรถไฟ
ตลาดเหรอ รถกระบะอุ้ย
เป็นรถ
มอไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์
ที่จับพังสนิทแล้วผม เป็นไงกันเนี่ยไปตลาดเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรครับผม เลนส์กล้องเหรอ มันมีของไหนอ่ะ มีแค่ iPhone เท่านั้นเหรอครับ อ๋อ มีแค่ของ iPhone ครับ Android ไม่มี โอ้ ตรงนี้มี โอ้เริ่มต้น40โอ้ ถูกกว่า ที่บางแสนอีกครับ อันนี้เป็นโซนของ vivo นี่ iPhone นะผม โอ้
58มีแค่นี้ค่ะ
ไหนวันนึงครับ โอ้ของเจ้าหญิง มันจะมีแค่เจ้าหญิงกับ มิกกี้เมาส์ ตอนนี้ ซื้อนาฬิกากันแล้วครับ
ใจยังไม่ถึงเบียร์ไม่หมดกระป๋อง
<laughs> เพราะว่าแนะนำติดเต็มจอมากกว่ามันเสี่ยงจอกระจกแตก
40 บาท
ใช่ นู่นที่บางแสนมากกว่าทั้งเต็มจอไม่เต็มจอราคาเท่ากัน เดี๋ยวลดแสงก่อนครับ ก๊อปยังไงวะ อันนี้อะไรอ่ะ
ค่ะพี่ ปังพิซซ่าค่ะ ซอสทำเองจะอร่อยนะ
สนใจเปล่า ลูกละ 15
มันไม่มีขาย
ลูกละ15 บาท
ถือว่าคุ้มเลยนะครับ
ลูกใหญ่ 25ลูกเล็ก15จ้ะพี่ อร่อยนะ
อันยาวใช่ไหม อันยาวใช่ไหม
ไส้กรอกปูอัดฮาวายเอียนข้าวโพด จ้า
แล้วครัวซองกี่บาท
โคซองเหลืออันเดียวค่ะปูอัด อร่อยนะคะ แป้งกรอบเนยสดจ้ะ
โอ้แซลมอน อุ้ย อันนี้อะไรอะดองน้ำปลาด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดองซีอิ๊ว
อ๋อ อ๋อนี่ไงมีป้ายอ่านอยู่ อ๋ออันนี้กุ้งใช่ไหม ซีอิ๊วนะไม่ใช่เออิว โอเคครับ